หน้าตาดีมากหน้าตาดีเหมือนคนถือเลย
มีที่น่านที่เดียวนะ
หมกจิ้นส้มนี่ หมกจิ้นส้มใส่ไข่โอ้มีที่น่านที่เดียวเท่านั้นครับคุณเดินมานะครับคุณผู้ชมคุณเดินมาจากโน่นเลยนะทางเข้ามาเลยแล้วดิ่งตรงมาที่แทบจะสุดทางเลยครับแล้วคุณจะเจอพ่อค้าแม่ค้าน่ารักน่ารักใจดีพอหนึ่งบดินมาซื้อปุ๊บเนี่ยก็แถมฟรีอีก2ก้อนเลย
ร้านหน่อยเลยลูกค้าออกรายการคอมเมนต์ร้านหน่อยแล้ว
ดูดิทุก คนดูครับ
ไม่ได้เตรียมกันนะคอมเมนต์ร้านหน่อยแล้ว
นอกจากแม่ค้าพ่อค้าหน้าตาดีแล้วดูคนซื้อก็หน้าตาดีดูนะทุกคนดูครับโอ้โหนี่ สดสดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม ทำไมแม่ค้าที่นี่เขาคัดหน้าตาเหรอ
ผัดปีโบราณครับปีโบราณกระทงละ10 บาทครับกล่องใหญ่ๆ
เมื่อกี้มันสวยมากเลย นี่ตอนทำยังไม่เสร็จ ทำไม่เสร็จก็ นั่งขัน
คดสวาย นั่งคดสวายหงายองค์จินกินขันโตก
นั่ งคดสวาย
หงายองค์จิน
หงาย
กินขันโตก
องค์ติ๋น องค์ติ๋นกินขันโตก
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู
น่ารักมาก
ติชมด้วยนะ
บรรยากาศคึกคักมาก นะครับแล้วดูคึกคักในที่นี่หมายถึงว่าคึกคักแบบ น่าเอ็นดูอ่ะ ตำขนุนครับคุณผู้ชม ห่อนึ่งไก่ครับนี่เป็นหลังกินห่อนึ่งไก่เหรอใส่เครื่องเทศ ไข่ไม่มาพลาดอย่างแรง ทุกคนมาแล้วตามมา ทุกคนครับอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศดิทุกคนเขานั่งกันที่ขันโตก นั่งกับพื้นบรรยากาศเย็นๆ น่ารักมากเลย นั่งกับพื้น น่าจะต้องไปซื้อของกินตามร้านต่างๆแล้วก็มานั่ง น่ารักมากเลยหาบรรยากาศแบบนี้ยากมากนะ อาจารย์นะ บรรยากาศน่ารักมากคือเราไปซื้ออาหารตามร้านต่างๆแล้วก็มานั่ง
มานั่ง
แต่ทีนี้ตอนนี้ เรามาเลทประมาณสักโหนี่มันทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวเขาลุกเอง
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะลุกเองแล้วเขาจะเก็บเอง เนี่ยเราก็เก็บขยะแล้วเขาจะไปวางตรงนู้น
ครับ
ดูจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่สะอาด
ครับเนี่ยเขาเก็บเองอะไรเองแล้วก็มีถังขยะให้เรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นเราอ้อมไปด้านโน้นเรา
เนี่ยเราได้คำตอบแล้วครับอาจารย์เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผมกับเพื่อนๆคุยกันอยู่ว่าที่จังหวัดน่านทำไมดูสะอาดจังเราคือคนที่นี่วินัย
ครับ
แล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลส่วนรวมด้วย
ถ้าคนมาแล้วไม่ทำไม่ได้มันจะเป็น เนี่ยเขาจะเก็บเอง
หลายๆที่เนาะเราพูดกันตรงๆนะหลายๆที่หลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่แม้
ใช่ ครับ
แต่ในกรุงเทพเนี่ยคือกินแล้วบางทีเราก็อาจจะแบบเผลอๆลืมปล่อยทิ้งไว้ที่นี่ไม่มี
ครับดูถ้าไม่มีดูนะ
ดูนะดูโต๊ะนี้นะดูโต๊ะนี้นะทุกคนเพื่อนๆซูมไปดูโต๊ะนั้น
ดูขอลุก
เขาก็จะเก็บเรียบร้อย
ไม่ต้อง คุณไปเที่ยวด้านโน้นก่อน ด้านโน้น แล้วค่อยมาจอง
เขาก็จะเก็บความสะอาดของเขา
เก็บหมดไม่มีแล้ว
แล้วก็ไปทิ้งขยะตรงนู้น
เอาไปทิ้งโน้น
เขามองไม่เห็นข้างล่าง
ถ้
ไป
าเอามาไม่เจ็บอายคนจังหวัดน่านจะบอก
โอ้แล้วมีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่มีทั้งอะไรมากินนั่งกินกันแบบ
ใช่
โอ้น่ารักนะครับโอ้นี่ครับ สวัสดีครับมาจากไหนเอ่ยมาจากสุราษฎร์ธานีโอ้มาจากสุราษฎร์เลยมาไกลมาก สนุกไหมครับสนุกไหมครับ ขอให้มีความสุขมากครับผม ดีใจคุณผู้ชม มาจากสุราษฎร์ โทษครับมาด้วยกันหรือเปล่าครับ มาด้วยกัน มาด้วยกันมาจากสุราษฎร์ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่ยังไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกลางวันผมก็เจอ
ไม่ที่เจอกันที่หอ
มาทางภาคใต้เหมือนกัน ครับก็เนาะ บรรยากาศน่ารักครับบรรยากาศ ครับ ขอบคุณครับเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาลูกมาแล้ว
บรรยากาศคึกคักมาก นะครับแล้วดูคึกคักในที่นี่หมายถึงว่าคึกคักแบบ น่าเอ็นดูอ่ะ คึกคักน่าเอ็นดูอ่ะ
เหลือ10
ฝั่งใหญ่
มีฝั่งนู้นด้วยนะ เพราะเมื่อวานนี้มาเห็นฝั่งนู้นเยอะ ฝั่งนู้นเยอะด้วย
ดูนั่งดูเขานั่งกับพื้นแล้วน่ารักนะ
เดี๋ยว เรามาดูกันต่อนะครับว่าคุณหนึ่งบดินทร์จะทานอะไรครับ
พัดปีโบราณครับขนุนอร่อยครับ
นั่งโต๊ะ
ผัดปีโบราณครับอีกอร่อยกระทงละ10 บาทครับกล่องใหญ่ๆ น้ำเย็นน้ำไม่เย็นครับ ต้มพริกกี่อุ่นมาพักที่นี่นะครับ
เราต้องซื้อ
10 บาทแน่ๆนะครับ
เอาซื้อเดี๋ยวเราซื้อแล้วก็เราไปนั่งเดินไปนั่ง
อ๋อ ไม่ห่อหนึ่งนะ ฮะ ห่อนึ่งไก่ครับ
หอนึ่งไก่ใส่เครื่องเทศ
พี่ประหลอยกินห่อนึ่งไก่เหรอ ใส่เครื่องเทศ
อันนี้มีแหนมหมู
เออ
แมบหมู
ทุกคนครับ ห่อนึ่งไก่ แล้วก็อะไรเนี่ยหลายอย่างเลยนะดูดิ
เป็นอาหารเหนือ
อาหารเหนือของแท้เลยน่ากินมากเลย
ตำขนุนก็มีมันอ่ะ
เออ
หมึกฟูไหม เอาปะ
ตำเหรอ
เอาเราเอาไม่ได้เราลองดูอย่างนี้แหละอร่อย
เอาไหมเอาตำขนุน โอ้นี่ครับ ตำขนุนครับคุณผู้ชม ตำขนุนตำเหมือนส้มตำเหรอ ตำขนุน ครับแล้วก็ไข่พวง เคยเห็นไหมครับไข่พวงไข่พวง
ไข่อ่อน พวงไข่อ่อน
พวงไข่อ่อน ไข่พวงพวงไข่อ่อน เอาอ๋อจ้ะขอบคุณครับ
หมูสดนึ่งใส่ไข่
ฮะอะไรนะครับ
แหนมหมูสดนึ่งใส่ไข่
แหนมหมูสดนึ่งใส่ไข่โอ
หมกจิ้นส้มใส่ไข่
้
แหนม
เอาสัก3 อันครับ
ได้
ครับผม โอ้ทุกคนครับ หน้าตาดีมากหน้าตาดีเหมือนคนถือเลย
มีที่น่านที่เดียวนะ มีที่น่านที่เดียวนะครับเมนูนี้
เหรอครับโอ้มีที่นี่ที่เดียวครับที่น่านนะครับขออีกทีครับอาจารย์ครับชื่อเมนูว่า
หมกจิ้นส้ม
หมกจิ้นส้มนี่หมกจิ้นส้มใส่ไข่โอ้มีที่น่านที่เดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมอยากจะมา อยากจะกินเมนูนี้ต้องมาที่น่านที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
กินส้มก็คือแหนมนั่นแหละ
เหรอ
ตีนไก่ซุปเปอร์นะคะร้านตีนไก่
ร้านตีนไก่
ร้านตีนไก่ซูเปอร์
เจ้าของต้นตำรับ
คุณเดินมานะครับคุณผู้ชมคุณเดินมาจากนู่นเลยนะทางเข้ามาเลยแล้วดิ่งตรงมาที่แทบจะสุดทางเลยครับแล้วคุณจะเจอพ่อค้าแม่ค้าน่ารักน่ารักใจดีพอหนึ่งบดินมาซื้อปุ๊บเนี่ยก็แถมฟรีอีก2 ก้อนเลย โอ้ชอบใจชอบใจมากๆเลยคือโบคุณแม่ค้านี่เขาเด็ดมากเลยเห็นไหม โอ้เด็ดมากเลย อ๋อสวยมากเลย นี่ตอนทำยังไม่เสร็จ
ทำไม่เสร็จกำลังนึ่ง
กำลังนึ่งอยู่
น้ำเย็นเป็น6 ขวดเนาะ
โอ้
น้ำ6 ขวด 60 บวก 75
แหนมสด เปรี้ยวหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เปรี้ยวอ่ะแหนมสดจะไม่เปรี้ยว
อ๋อ
เป็นแหนมสด
ครับแหนมสดเลยนะครับยอดเยี่ยมเคยมาทานขนมจีน
ค่ะน้ำยาป่าวันนี้จะ
แล้วอันนี้เคยทานยัง
ยัง
ไม่ลองเหรอครับ
รีวิวขนมจีนหน่อยครับ
ขนมจีนอร่อยใช่ไหมน้ำยาป่าด้วยโอเค ครับ โอ้โหดูนะครับ
ปีที่ 9ครับ
อ๋อปีที่9แล้วด้วยฮะ
ยอดวิวเราจะเยอะ
นะ
ลูกค้าจะรีวิวให้
คน คนซื้อใจดีคนขายก็หน้าตาดี โอเคครับทุกคนมานะมาร้านนี้เลย
สะอาดปลอดภัยค่ะ
ตลอดไทย
นี่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ผม
ครับ เอ้าเหรอครับ
ทั้งสองเลย เป็นลูกศิษย์ผมทั้งสอง
ลูกค้าออกรายการแล้วคอมเมนต์ร้านหน่อยแล้วลูกค้าออกรายการคอมเมนต์ร้านหน่อยแล้ว
อ๋อ ดูดิทุกคนดูครับ
ไม่ได้เตรียมกันนะคอมเมนต์ร้านหน่อยแล้ว
นอกจากแม่ค้าพ่อค้าหน้าตาดีแล้วดูคนซื้อก็หน้าตาดีดูนะทุกคนดูครับโอ้โห นี่ที่นี่เขาคัดหน้าตาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
สาวน่านสวยทุกคน
สาวน่านสวยทุกคนเนาะ ดูแล้วไม่น่าจะต้องกินข้าวแล้ว
อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว <laughs> ช้างเผือกอยู่ในป่าผมเจอนางเอกมิวสิกวิดีโอเพียบเลยในตอนนี้
จากกรุงเทพขายมาไงอ่ะ
นะโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่มาเดินถนนคนเดินที่น่านนี่พลาดอย่างแรงครับคุณผู้ชม
เพราะไม่เหมือนใครเพราะว่าเอากับข้าวแล้วไปนั่งกินกัน
นะ ซื้อกับข้าวแล้วเราก็ไปนั่งกินขันโตก
นั่งอย่างนั้นนั่งอย่างนั้น ก็ใจนั่งก็หงายองค์จีนวันนั้นก็ทำว่า
นั่งขัน
คดสวาย นั่งคดสวายหงายองค์จีนกินขันโตก
นั่ งคดสวาย
หงายองค์จีน
หงาย
กินขันโตก
องค์ติ๋น องติ๋นกินขันโตก
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู
โอ้น่ารักมาก <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขายดีขายดีเฮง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  โอ้นี่ก็สวยโอ้โหนี่ สดสดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ของทะเล
ทำไมแม่ค้าที่นี่เขาคัดหน้าตาเหรอ
ครับหน้าตาเพราะว่าคนสวยอยู่ในน่านหมดเลย
เออ โทษครับโทษครับ
ขอให้ขายดีๆนะครับ
ขายดีๆนะครับโอ้โหเนี่ยคนผู้ชมคนเยอะมากบรรยากาศดีมาก คึกคักมากครับ ใครไม่มาพลาดอย่างแรง ผัดหมี่ก็มีคุณผู้ชมผัดหมี่ก็มี ผัดหมี่โคราชครับ อาจารย์เอาอะไรครับ
ผมจะเอาอันนี้ที่ผมกินได้อย่างเดียวเนี่ย
อ๋อน้ำเงี้ยวเนี่ยเหรอ
ขาประจำ
อ๋อ
ขาประจำ ร้านคนหนึ่ง
น้ำเงี้ยว
มาทำสารคดี
นี่ครับดูคุณป้า เนี่ยของเก่าดั้งเดิมอร่อยแท้แน่นอนร้านประจำด้วยใช่ไหมครับ
ร้านประจำร้านประจำของผมจะไม่เผ็ด
อ๋อครับผม
มันใหญ่
น้ำพริกอ่อง ก็มี
อันนี้ตักพิเศษให้นะคะ
เอา ไม่ต้องใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราค่อยกิน
เขามีก่อน
เราได้น้ำพริกหนุ่มแล้ว
เขาอย่าง
ข้าวสวยข้าวเหนียว
โอ้นี่คน
บาท
เขานั่นผมเนี่ย
กองมดละคะ
ขนมจีนอาจารย์เขากินขนมจีนได้
เขากินได้แค่นี้
ครับ
ประจำเขากินได้แค่นี้
ครับ
บาทจ้า
ครับ
เยอะแล้วเนี่ยกินหมดเลยเนี่ย กินก่อน
เราตั้งหลายคน
ส่งเป็นนั้นมาทำสารคดี
สวัสดีครับ
อย่างเนี่ย คนหนึ่งบดิน
เดี๋ยวรอติดตาม
การบำนาญแล้วก็เพื่อนก็เป็นข้าราชการ
เหรอ
เป็นพยาบาลยายเป็นปกครอง
ครับ อ๋อ
ชวนกันมา
อ๋อ
ได้พิเศษ
ครับผมอ๋อครับเดี๋ยวรอฟังเพลงหนึ่งบดินนะ หนึ่งบดินจะมาทำเพลงให้น่าน ครับ
เป็นนักร้องนักแสดง มาฟังมาเนี่ย
ขอบคุณครับ ไปโอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเรา
มาร้าน
ซื้อ
ร้านใหญ่ก่อน
เราซื้อของแล้วเราไปร้านนั่ง ที่นั่งกันครับ มาดูที่นั่งมาโอ้นี่ดูอะไรนี่ครับน่ากินมาก นี่ ก่อนจะไปกินโอ้โหขนมอะไรเนี่ยขนม ขนมอะไรนะขนมบ้าบินมะพร้าวเผือก ขนมบ้าบินมะพร้าวเผือกครับโอ้โหโอ้ยเห็นอะไรก็น่ากินไปหมดเลย อาจารย์ระวังครับเดี๋ยวเราไปดู ที่นั่งก่อนครับ โอ้คนคึกคักมากเลย คนคึกคักมากเลยครับ
ได้มาเยือนที่เมืองเหนือ ช่างงามเหลือเนื้อคำที่เล่าขานได้มาพบเจอเธอ ที่ริมน่านเหมือนสายทาน